นี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะทำทำอะไรวะ อ้าว มายากล นี่ดูนะ อันนี้คือผ้ากระดาษกระดาษผ้าอะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวขอเก็บ ขอเก็บปากกาก่อนแป๊บหนึ่งนะ
คนเล่นยังไม่รู้เลย
ขอเก็บปากกาก่อน
เออ
ต้องบอกไม่งั้นแม่งไม่รู้ นี่ไง ผมจะฉีกนะครับ ฉีกนะครับ ดูนะครับ ฉีกให้ขาด เลยทับทับทับ
ฉีกมันก็ขาดดิ
ก็ฉีกอีก
เออ ถ้าฉีกมันไม่ขาดว่าไปอย่าง
เออ เอาให้มันขาดอะ
แล้วก็เสร็จจบ
เป็นฝอยใช่ไหม
เออ
เดี๋ยว
เป็นฝีเปล่า
จะบ้ากระมัง อย่าให้มันขาดเยอะๆเลย
เพื่อ
เพื่อให้มันขาดนี่แหละ ได้ยินไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะ ได้ทีแล้ว แล้วก็มาหนึ่งไง
เออ เออ
ทีนี้ หมดนี่ใช่ไหมเรามาขยำครับ
ไงต่อ ขยะ
จับตาดูดีๆนะ ขยำนะครับ
ทิ้งขยะ
ขยำ จะบ้ากระมัง ขยำนะครับ จะแป๊กไหมเนี่ย ขยำนะ
เออขยะแล้ว ทำไงต่อ
อ่ะ ทีนี้ ดูดีๆนะ
เออ
มายากล
ดูดีๆนะ ดูดีๆนะ ปากกาจำได้อยู่ในนี้ หรือเปล่า อ่ะ เจอละนี่ เรามาแสก
หน้าถีบไหม
เฮ้ย เรามาแสก โอม ปิง เรามาดูปกิปฏิกิริยาที่มันจะเกิดขึ้นในปากกาด้ามนี้ด้ามเดียว ปิ๊งไปเนี่ย เมื่อกี้ขาดเป็นฝอยๆนะ
ใช่
เดี๋ยวแป๊กออกมากาเปิดออกมาเป็นฝอยๆขึ้นมาอีกทีหนึ่งหาย อ้าว ธวัชชัย
เฮ้ยทำได้ไงวะ
เฮ้ย ธวัชชัย
หรือว่าหรือว่าคนละผืนเหรอ
ธวัชชัย ธวัชชัยครับ
เรียก
เฮ้ยคนละผืนกันหรือเปล่า
มึงลืมชื่อมึงเหรอ
<laughs> ตบมือตบมือ